ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
ค่ะอยากจะฝากงานนี้นิดหนึ่งนะคะที่หน้าลานศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์โซน
ดีมาก
A นะคะเป๊ปซี่ชวนตะลุยฟู้ดอีเวนต์สุดซ่ากับงานเป๊ปซี่อร่อยซ่า...ตามล่าร้านเด็ด เตรียมฟินไปกับ 30 สุดยอดร้านอร่อยแห่งปีที่การันตีโดยวงในค่ะ
โอ้โหชอบ
ค่ะเป๊ปซี่นะคะ โดยบริษัทเป๊ปซี่โคลาไทยเทรดดิ้งค่ะ ไทยเทรดดิ้งจำกัดนะคะ เตรียมงานเป๊ปซี่อร่อยซ่า...ตามล่าร้านเด็ดฟู้ดอีเวนต์สุดซ่าแห่งปีค่ะ ที่จะชวนเหล่าสายแข็งขากินไปตะลุย ฟินอิ่มกระจายกับ 30 ร้านอาหารติดโผนะคะ สุดยอดร้านอร่อยแห่งปีค่ะ ที่การันตีโดยวงใน User Choice 2016 นะคะ งานเดียวที่ให้คุณได้กินวนครบทุกร้านหลายร้านเลยไม่ว่าจะเป็นร้านนี้โอ้ยนี่คนนี้เขาก็มาเ
ร้านอะไรร้านอะไร
อร่อยใช่ไหม
จ๊โอข้าวต้มเป็ด
เออ
แหลมเกต
เออ
ชวากิมเฮงก็มา
เออชอบกินเพลงด
คนจีน
ี
วัฒนาพาณิชย์ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ อบอร่อยซีฟู้ดโอ้ยข้าวหมูแดง
โอ้ย
สีมรกตหมูทอดเจ๊จง
อืม
โอ้ยเจ๊จงก็มา
โอ้ย
คุณแดงก๋วยจับยวน
โอ้ดีมากเลย
โอ้ยหลายร้านมาก
บอกเลยว่าทุกคนนะคะควรไปร่วมสนุกกับกิจกรรมนะคะ เกมท้าฟินกินวนไปอุ้ยชอบคนคิดชื่อนี้มาก ที่ท้าให้คุณสนุกสุดติ่งนะคะ กับเกมหมากกระดานยักษ์ค่ะ เพื่อลุ้นพิชิตรางวัลจานเด็ดจากร้านดังนะคะ ในงานนี้แบบฟรี ๆ เลย พร้อมกระทบไหล่โอ้ก็สองคนนี้มากรี๊ดเลยดีกว่าเจมมาสค่ะ กับคิมเบอร์รี่นะคะสองซุปตาคู่ขวัญพรีเซนเตอร์ล่าสุดนะคะของเ e ปซี่ค่ะ มาร่วมเปิดตัวแคมเปญใหม่อร่อยซ่ามื้อนี้เป๊ปซี่เลย มีมินิคอนเสิร์ตด้วย คุณต้องชอบแน่เลยแจ็ค วงดนตรีสุดแนว
วงอะไรครับ
ไปเปล่า
อย่างโพลีแคทครับ และเดอะพาคินสัน
โพลีแคท
พากินสาน
ค่ะ งานนี้จัดขึ้นวันนี้เลยวันศุกร์ที่ 16 นะคะ ถึงวันอาทิตย์ที่
ไป
18 กันยา ตั้งแต่เวลา 11 โมงถึง 4 ทุ่ม อย่าลืมนะคะ ลานหน้าศูนย์การค้า Central World นะคะ โซน A ค่ะ งานนี้สายแข็งตัวจริง ห้ามพลาด บอกเลยว่าเลิศ
ตื่นมาคุย
ตื่นมาคุย